ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นกเขาใหญ่สายต่อดิน วันนี้มาเบิ่งชาน หวายแท้หวายเทียมนี่แหละครับ หลังจาก ห่างหายไปโดนบ่ได้มา รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้สำหรับ นี่ก็ เป็นชานหวายแท้แหละครับ หวายแท้ช่วงนี้ก็พอมีให้เฮ็ด เป็นหวายอินโดนำเข้านะครับ พื้นไม้สักทองไม้สักทองทั้งหลังเหรอครับ แต่ว่าท่านใด อยากได้พรมอยากปูพรมแบบเก่าผมก็เฮ็ดให้ได้เก่าแหละครับ อาจารย์ท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ทาง Facebook หรือว่า ไอ ดี ไลน์ผม Facebook ก็อหิงสาจิกโกมีกรรม ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ สี่ เก้า สอง ห้า เจ็ด ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์โทรอันเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบเพิ่น ส่งมาให้ ว่าอยากได้แบบนี้มัน จัดให้ได้เก่าครับ อาจารย์ท่านใดอยากได้แบบใด ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับเฮ็ดให้ได้ผมก็เฮ็ดเฮ็ดให้บ่ได้ผมก็เฮ็ดให้คือเก่าละ ตามใจผู้ สั่งล่ะครับผูกเฮียนตามใจผู้อยู่ผูกอู่ตามใจผู้นอนคือว่าล่ะ คันมักก็จั่งเอาครับ คันบ่มัก มันเอาไปมันก็จั่งใดจั่งใดอยู่ สำหรับหวายแท้นี่ครับ พันหก รวมส่งครับ หวายแท้ พร้อมถาด หวายเทียมก็อยู่พันสามรวมส่ง พร้อมถาดด้วยกันแหละครับ อันนี้เป็น ไม้ พิเศษเพิ่น งามครับลาย แต่ว่าไม้สักก็ งามคือกัน แต่ผู้มักแหละ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิ มารีวิวให้เบิ่ง ส่ำนี้ซะก่อนอาจารย์ท่านใดสนใจก็อยากเบิ่งรายละเอียดหม้องใดก็ ทักเข้ามาครับ ชี้แจงรายละเอียดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน มื้อหน้าจั่งสิมาพ้อกับผมใหม่เนาะ สวัสดีครับผม